สามารถพิเศษเต็มไปหมดครับผมที่สำคัญอายุเยอะแล้ว
โอ้
ไม่ต้องฉีด
<laughs> อุ้ย
อายุเยอะ
อุ้ยโอ้โห
เราเล่นเราเล่นแต่เขาหล่อมากๆเขาเป็นแบบว่าเป็นคุณความรักให้ใครหลาย ๆ คนนะครับผม
เออ
นี่เลยหัวหน้าด้อมไดโนกรทัศน์ครับผม คุณกรทัศน์รุจีรัตนาวรพันธ์ไม่ใช่
ว่า
ทอทงสระอุกรันครับ
หรอแต่ใช่ครับผม confirm คุณกรทัศน์ครับ
น้องนัทตอบว่าคุณกรทัศน์นะครับคุณแม็กรู้ตัวไหมว่าเป็นคุณเองคิดว่า
เออ ครับ
เออคิดว่าใช่ครับเพราะจากลายผมข้างหลังมีหางเต่าข้างหลังฮะ
ใช่
คุณไปดูตัวไหนหางเต่าหางเต่าเดาเอานะฮะเป็นคุณแม็กนะครับใช่ไม่ใช่
เดาครับ โอเค
เอ้
เอ๊
ย
คุณแม็กกรทัศน์นั่นเอง
ครับ
ใช่เมื่อกี้ตอนนั้นตอบนี่มีเสียงจากอาจารย์ที่นั่งดูบอกไม่ใช่ไม่ใช่พี่แม็กซ์ด้วยนะครับ
ตอนนั้น เอ อ
เป็นไงครับเป็นไงครับ รู้จักคุณไอจีเขาตอนนั้นหรือเปล่า
ถูก ถูกถูก
หรือว่าในรูปไม่เหมือนตัวจริงเหรอครับ ตัวจริงหล่อกว่า
อ๋อ
อ่าก็ให้ตอบอย่างนี้แหละ
อ๋อ
นี่ ผู้ปกครองอย่า spoil รูปมากนะคะ อาจารย์จ้องอยู่นะคะใคร spoil รูปมากนี่ผู้ปกครองไม่ได้นะคะ
โอเค
ตามนี้นะคะโอเคถัดมาครับ
ครับ
ข้อต่อไป
โอ้
โอ้
เฮ้ย
โห
ย โอ้ยใครก่อนคะอันนี้
อ่าลงมาก่อนก็ได้ครับ
น้องนัทนะฮะ
ครับ อันนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่บอกเลยว่านุ่มนิ่มและ เก่งที่สุดร้องเพลงเพราะที่สุดในโลกครับผม เจ้าเยลลี่ครับนุนิวชาวลินครับ
เอ๊นะ
ครับ
สิ่งมีชีวิตที่นุ่มนิ่มนะครับผมนะใช่ไหมครับ
อ่า แต่รูปนี้น่าจะนานแล้วเหรอ
นี่ที่นี่เลย
อ๋อสักพักหนึ่งอ๋อครั้งที่
ที่นี่เลย น้องนุนิวมา
ครับ
แล้ว
ที่นี่เลยวันนั้นนะฮะมาคุณซีเหมือนกันนะครับผมเอาละครับถูกต้อง
ครับ อืม ละอ่อนมากเจ้าเยลลี่
เย้
เอ
ถือว่าคลาสนี้เนี่ยเป็น